สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปรับตั้งคลัตช์ของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ อันดับแรกเนี่ยให้เราคลาย ตัวล็อกแล้วก็คืนค่าให้มันสุดก่อนนะครับ เมื่อสุดแล้วให้ลองตรวจสอบทางเดินของสายดูนะครับ ว่ามันไปพันไปเกี่ยวไปติดกับสายอะไรไหมอะไรอย่างนี้ครับ ตรวจสอบ ช่องทางเดินของมันให้ดีนะครับ ยกขึ้นนะ อ่ะคลายน็อตออก เมื่อเราคลายน็อตตัวล่างออกเนี่ย ตัวบนจะ ออกตามนะครับ คราวนี้เราลอง คราวนี้เราลอง set set zero นะครับ โดยการที่เราคืนมันออกมาอย่างนี้ก่อนนะครับ ครับ ในการดัน ดันขึ้นไปนะครับ จนกว่าจะดันไม่ได้นะครับ นี่ จะเห็นว่ามันจะแข็งนะครับ นี่คือเริ่มเข้าระยะคลัตช์แล้วนะครับ ให้เราทำการเอาน็อตตัวบนเนี่ยลงมาข้างล่างนะครับ เพื่อมากันไว้ไม่ให้ สายมันคืนตัวนะครับ โอเค อันนี้ที่แจ๊ะแจ๊ะเสียงอย่างเงี้ยคือแหวนผมกระทบกับตัวเฟรมนะ <laughs> แต่จะเห็นว่าเมื่อเรา ล็อกไว้เนี่ย มันก็จะคืนมาไม่ได้แล้ว สายก็จะมีแค่นี้ละ คราวนี้ให้เราดึงลงมาให้สุดครับ แล้วเราก็ลองดัน อ่ะ อย่างนี้คือระยะยังเยอะอยู่นะครับ เพราะว่าจริงๆ เดี๋ยวเราจะมีการตั้งที่มือเป็นระยะที่ฟรีแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนนะครับ อันนี้ บวกเข้าไปเนี่ยเกือบ ห้าหก เซนเลยนะ ยังเยอะมากเลย ให้เราทำการ อ่ะ ยกมันขึ้นไปอีกครับ ปึ๊บ แล้วก็ เอาน็อตข้างล่าง ค้ำเอาไว้ ลองเลื่อนดู เยอะไหมฮะ ยังเยอะไหม อ่ะ นิด อีกนิดนึงก็ได้ นิดเดียวนะ ยกขึ้นไป เอาน็อตลงมา ปั๊บ นะครับ อันนี้ อ่ะ ระยะโอเคเลยนะครับ เนี่ย เข้าระยะคลัตช์แล้ว ระยะโอเคเลย ให้เราทำการล็อก ล็อกตรงนี้ไว้นิดนึงก่อนก็ได้ อันนี้สำหรับสายคลัตช์รถที่เก่านะครับ ถ้ารถใครใหม่เนี่ย อ่า ไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะลงมาหน่อยอะไรเงี้ย แต่ว่าตรงนี้มันยืดแล้ว มัน ก็เลยมาบอกวิธีนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีระยะมานิดนึงนะครับ แต่ว่าจะมีระยะฟรีเยอะมากเลยเนี่ย เข้าคลัตช์ไม่ได้หรอก เข้าเกียร์ไม่ได้หรอก ให้เราทำการตั้งตรงนี้เอาครับ หมุนมาก่อนรอบนึงนะครับ อ่า ระยะฟรียังเยอะอยู่ ให้เราหมุนวนอีกรอบนึงนะครับ โดยเอาร่องของเนี้ย มาเจอเราอีกรอบนึง อ่ะ ลองดูว่าโอเคไหมกับระยะอย่างเงี้ย ถ้ายังหลวมไปก็อีกรอบนึง ปึ๊บ อ่ะ นี่เห็นไหม ระยะกำลังดีเลย ปึ๊บ อ่ะ ล็อกเลยนะครับ ล็อกแค่นี้ก็พอนะครับ เดี๋ยวขับไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะแน่นของมันเอง คราวนี้มาดูที่ข้างล่างนะครับ จะเห็นว่าลองดันมาลงมาให้สุดแล้วเราก็ลองเลื่อนกลับไปครั้งหนึ่ง มี มีระยะเหลือ ระยะฟรีเหลืออยู่นะครับ นิดหน่อย เห็นไหม โอเคเลย คราวนี้ทำการจับประแจเบอร์สี่ครับ แล้วก็ล็อกลงไป ทุ่มน้ำหนักไปสักรอบสองรอบก็พอนะครับ หนึ่ง สอง อ่ะ พอนะครับ ตึงมือพอไม่ต้องแรงมากเดี๋ยวตรงนี้จะแตกเอา แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ ตรวจสอบสายคลัตช์ดูนะครับ นี่อันนี้สายคลัตช์ผมจะเห็นว่าหย่อนมาก ก็เท่านี้นะครับ คลัตช์เราก็พอกลับมาฟิตเหมือนเดิมแล้ว แต่ก็ไม่นานนะครับ ถ้าใครอยากได้โอเคก็ต้องเปลี่ยนคลัตช์ใหม่นะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดู อ่า นี่ระยะ ระยะฟรีของมันนะครับ แล้วก็เข้าเกียร์ โอเค เดี๋ยวก็ลองหัน หันคอซ้ายขวา แล้วก็ลองจับดูว่ามันตึงเกินไปไหมนะครับ ถ้าหันหักซ้ายแล้วคลัตช์ตึงไปเนี่ย ก็ลองลดหย่อนลงมาหรือลองปรับที่แคร้งเครื่องดู โอเค ส่วนวันนี้ขอบคุณครับ อ่า แล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ คลัตช์เนี่ยจะต้องหาเกียร์ว่างได้ง่ายนะครับ โดยการที่เรา อ่า ใส่แล้วก็งัด เดี๋ยวผมจะลองงัดให้ดูนะ อ่ะ สตาร์ทเครื่องมานะครับ นี่กำ อันนี้คือระยะฟรีนะครับ กำมาตบลงนะครับ ดูที่เท้าผมนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นเกียร์หนึ่งนะครับ แล้วพอเราใส่เกียร์ว่าง ครึ่งห้อง อ่า โทษทีผมใส่เกินไป อ่า ต้องเอาอิง เอาขาอิงความจริงหน่อย นี่ครับ ถ้าหาง่ายอย่างนี้แปลว่าคลัตช์โอเคนะครับ ตามนั้น